การเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย อาจารย์มองเห็นอะไรจากปรากฏการณ์ตรงนี้บ้างฮะ
เห็นเลือดข้นคนจางค่ะ
<laughs> แต่นี่เป็นเป็นชีวิตจริงที่ไม่ใช่ซีรีส์
ไม่ใช่ชีวิตจริงที่ไม่ใช่ซีรีส์ คือดิฉันคิดว่าคำนี้มันบอกเอ่ออะไรหลายอย่างนะคะ รวมถึงตัว keyword ที่บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะมาในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยนะคะ คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเท่านั้นแหละถึงจะมีสายเลือดเดียวกัน ซึ่งตรงนี้มันอธิบายได้อะค่ะว่าเอ่อถ้าจะให้พูดเป็นประเด็นประเด็นนะคะ ก็ ก็จะบอกว่าประเด็นแรกเนี่ยคือชัดเจนว่าครั้งนี้เอ่อเพื่อไทยนะคะ
ครับ
และก็เอ่อตระกูลชินวัตรเนี่ยจะลงศึกครั้งนี้อย่าง อย่างเข้มข้นกว่าการเลือกตั้งปี
อืม
หกสอง ที่ผ่านมา อันนี้ชัดเจนนะคะ
ครับ
ประการที่สอง เอ่อ เราจะเห็น เอ่อ สาระนะคะ ของ ของ message นะคะ สารที่คุณอุ๊งอิ๊งได้พูด เอ่อ ตอนขึ้นเวทีที่อุดรธานีเนี่ยหลายประเด็น ประเด็นหลักๆเลยก็คือว่าตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ หมายความว่าแค่ชนะเลือกตั้งอย่างเดียวไม่พอ
อืม
เพราะครั้งที่แล้ว
ครับ
เพื่อไทยก็ชนะอันหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้ต้อง ต้องพูดง่ายๆว่าต้องชนะมาก ดังนั้นการจะชนะมากต้อง
ต้องแลนด์สไลด์
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าคำว่า แลนด์สไลด์ ครั้งที่ผ่านมาเหมือนที่อุดรจะไม่ได้มีคำนี้ แต่เปลี่ยนเป็นว่าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลได้
อืม
อันนี้ถ้า ถ้าฟังผิดต้องขออภัยนะคะคือเพราะว่าคำว่า
ครับ
แลนด์สไลด์ที่แค่ไหนล่ะนะคะ ต้องครึ่งหนึ่งไหมหรือว่าต้อง ต้อง
อืม
มากเหมือนในอดีต สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือเปล่า แต่ว่าสาระหลักมัน มันคือการที่จะต้องเป็น เอ่อ แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ แล้วจะทำแบบนั้นได้เนี่ยแน่นอน เอ่อ ต้องยืนยันว่า เอ่อ ชินวัตรและคุณทักษิณนะคะ จะ เอ่อ เข้ามาคลุกวงในนะคะ เอ่อ คือเราอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้เพราะเดี๋ยวจะไปกระทบท่านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นคนนอกเข้ามานะคะ แต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คือมาใน มาใน ในฐานะหัวหน้าครอบครัว ซึ่งดิฉันคิดว่าตัวคำนี้มันมีนัยยะที่น่าสนใจ
อืมอืม
เอ่อ คำว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันหมายถึงว่าคนในครอบครัวคุณต้องไม่ทรยศหักหลังกัน ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยโดนมาเยอะนะคะอันนี้ก็คือเป็นการกันด้วยว่าจะมีสสที่คิดจะย้ายพรรคอ่ะคิดให้ดีนะอันนี้ลงลงมาแน่
ครับ อืม
ซึ่งก็น่าจะเป็นการลงมาทั้งในแง่ของชุดนโยบายที่คงจะได้เห็นตัวบุคคลก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง ซึ่งหลายคนก็มอง ดิฉันก็มองว่าคงจะมาเป็นแคนดิเดตหนึ่งในสามแน่ๆนะคะ แล้วก็กระสุนทางการเมืองก็คงมาแน่ ประเด็นที่อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วถ้ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้วิปริตออกแบบมาแบบวิปลาสขนาดให้สามารถเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้สามคนเนี่ย จริงๆแล้วทางคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะคิด คิดมากกว่านี้แล้วก็ชะลอที่จะเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเพราะว่าอาจจะเร็วเกินไปแต่พอให้เสนอชื่อได้สามคนเนี่ยการมีคุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยทำให้ ดิฉันมองว่าเพื่อไทยได้เปรียบคืออีกสองท่านเนี่ยก็อาจจะมาเป็นเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างอื่นอย่างเช่นนำเศรษฐกิจได้หรือเป็นผู้ใหญ่
อืม
อุ๊งอิ๊งเนี่ยแน่นอนว่ามาเพื่อเชื่อมโยงคนรุ่นใหม่คือเราดูสารเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะคะมาเพื่อเชื่อมเชื่อมโยงคนรุ่นใหม่เพราะว่าเดิมเนี่ยก็จะเป็น คนในเพื่อไทยตอนนี้เองก็จะอาวุธค่อนข้างอาวุโสแล้วก็มา
ครับ
ในประเด็นของความเท่าเทียมกันทางเพศซึ่งเป็นประเด็นที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญมากนะคะซึ่งอันเนี้ยหนึ่งในสามเนี่ยอีกสองท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นซึ่งมาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้
อืม อืม ครับ ครับ อาจารย์ครับ มีหลายคนตั้งคำถามเยอะมากหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเปิดตัวว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
ทีนี้คนบอกว่า อ่า แล้วอย่างนี้หัวหน้าพรรคยังจำเป็นยังสำคัญไหมเนี่ย คุณหมอชลน่านนี่แกจะไปอยู่ตรงไหนฮะ ในเมื่อยังมี อ่าว่าก็ว่านะฮะ คนบอกไปหมดแล้วว่าหัวหน้าครอบครัวดูใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคครับอาจารย์
ก็ดูท่าทางก็จะเป็นแบบนั้นแต่ดิฉัน คืออย่างอย่างนี้โดยภาพรวมดิฉันคิดว่าต้องให้ประชาชนตัดสินแต่
อืม
ลักษณะแบบนี้ของเพื่อไทยไม่ได้เป็นครั้งแรกถ้าย้อนกลับไปตอนปีห้าสี่เนี่ย คุณยิ่งลักษณ์เองก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค นะคะอันนี้ก็คือเนื่องจากเพื่อไทยก็เจอมาเยอะอะถ้าเกิดต้องยุบพรรคเนี่ยนะคะเอ่อก็ไม่ต้องมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพรรคก็จะดีกว่านะคะดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วเอาพูดจริงๆตอนเปิดตัวคุณชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคหลายท่านคิดเหรอว่าคุณชลน่านจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อืม
ดังนั้นดิฉันคิดว่าหมากนี้ไม่หมากนี้ไม่ไม่ได้เป็นหมากที่น่าแปลกใจอะไรก็คือเป็นเกมที่ที่คิดไว้ละเอียดแล้วก็ค่อนข้างรอบคอบเพียงแต่ว่าแน่นอนพอเปิดมาแบบนี้ก็จะมีคนชอบและคนไม่ชอบ
อืม อืม
นะคะแต่เพื่อไทยเนี่ยเขาเล่นหมากที่ครอบครัวของเขาอย่างเมสเสจที่ชัดเจนของคุณอุ๊งอิ๊งคือต้องการสิบสี่ล้านคนกลับคืนมาจริงๆแล้วถ้ามองย้อนกลับไปเลือกตั้งปีห้าสี่ตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเพื่อไทย สิบห้าจุดเจ็ด ล้านนะคะไม่ใช่แค่สิบสี่ล้านดังนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือแฟนพันธุ์แท้แฟนคลับของเพื่อไทย นะคะที่อาจจะกระเซ็นกระสายไปบ้างนะคะด้วยเหตุผลนานาประการขอตรงนี้กลับคืนมาเท่านี้แหละเพื่อไทยก็จะเป็นแกนนำได้ค่ะ
ครับ อืมอาจารย์ว่า
ส่วนคนอื่นจะไม่ชอบไม่เป็นไร
ครับ อืม ๆคือเหมือนกับว่าการที่เปิดตัวรอบนี้คือขอเอาแฟนเพื่อไทยจริงๆเนี่ยมาถึงเวลากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
ถึงเวลารวมพลังกันแล้วที่จะต้องชนะให้ได้
ถูก ใช่ค่ะส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ยยังไงก็ไม่ชอบอยู่แล้วจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นหมอชลน่านจะเป็นนายอีนายนายเอนางบียังไงเขาก็ไม่เลือกเพื่อไทยอยู่แล้วดังนั้นเพื่อไทยไม่สนใจค่ะแต่ตรงนี้เป็นการยืนยันและพูดกับฐานเสียงของเขาเองว่า
อา อืม ครับ
มาจริงมาแน่มาแบบเข้มข้นเลือดข้นค่ะคนจาง
อืม เออ ถ้าอย่าง ถ้าอย่างนั้นอาจารย์มองว่าถ้าให้เปรียบเทียบนะครับเพื่อไทยตอนปีหกสองซึ่งตอนนั้นกลยุทธ์ของเขาก็คือมีแตกไปเป็นไทยรักษาชาติแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่อาจจะไม่ได้คาดคิดกันเอาไว้นะครับสุดท้ายเหลือเพื่อไทยพรรคเดียวกับเพื่อไทยในวันนี้ที่ตั้งคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยอาจารย์ว่าเหมือนหรือต่างกันหรือว่าความพร้อมในการเลือกตั้งของทั้งสองรอบมันเป็นยังไงบ้างครับของเพื่อไทย
ค่ะ คือตอนที่แตกแบงค์ย่อยอย่างที่ใครเรียกกันเนี่ยนะคะเป็นไทยรักษาชาติฉันก็ไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็ได้แสดงความไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนนะคะแล้วณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก็คือเพื่อไทยก็เป็นพรรคที่ปรับตัวเตรียมพร้อมกับกติกาการเลือกตั้งใหม่อยู่เสมอคือจะจะคิดไวแล้วก็เร็ว
อืม อืม
ในกรณีปีหกสองที่ตั้งพรรคไทยรักษาชาติขึ้นมาเนี่ยดิฉันก็คิดว่า มันมันก็เลยกลายเป็นเอ่อ feedback ที่กลับมาที่ทำให้ในสุดไทยรักษาชาติถูกยุบแล้วก็ทำให้คะแนนของเพื่อไทยเนี่ยหายไปเยอะนะคะเหลือประมาณเจ็ดล้าน เอ่อซึ่งซึ่งหายไปที่เรียกว่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เนื่องจากส่งไม่ครบนะคะดังนั้นดิฉันคิดว่าครั้งนี้เพื่อไทยน่าจะได้เรียนได้เรียนรู้นะคะว่าเอ่อการ
ครับ อืม
สู้ในกระบวนการนะคะเอ่อไม่ไม่ต้องมามีเทคนิครองรับเนี่ยน่าจะดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ ตัวระบบเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยซึ่งครั้งนี้ก็จะเห็นว่าเพื่อไทยก็ก็สู้เต็มที่ในช่วงของการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ได้บัตรเลือกตั้งสองใบกลับคืนมานะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า
ครับ อืม
พลังประชารัฐโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนใจอยากจะให้มาเป็น เอ็ม เอ็ม พี ซึ่งตอนแรกนักวิชาการอย่างที่ฉันก็เสนอแต่ในเมื่อคุณไม่เอาตอนนั้นนะคะตอนนี้จะเปลี่ยนทันไหมจะเลี่ยงบาลีกันยังไงซึ่งถ้าพูดจริงๆว่าถ้าตัวระบบเลือกตั้งเนี่ยจะส่งผลกับเพื่อไทยมากที่สุดถ้าเป็นบัตรสองใบแบบคู่ขนานนะคะคือคล้ายๆกับปี
อืม
สี่สิบ แต่ไม่มี เกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ยเพื่อไทยก็จะได้ประโยชน์มากแต่ถ้าเกิดเลี่ยงบาลีนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าถ้าจะแก้เป็นระบบแบบเยอรมัน เอ็ม เอ็ม พี ที่เอาหารด้วยห้าร้อยพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย จะขัดกับรัฐธรรมนูญที่ตั้งใจจะแก้ไว้หรือเปล่าซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเพื่อไทยก็จะโอกาสที่จะได้คะแนนสูงมากเนี่ยจะลดลงแต่ยังไงดิฉันก็เชื่อว่าเพื่อไทยจะมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอยู่ดีนะคะแต่จะ
อืม
คะแนนจะมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง
ครับครับงั้นผมขออนุญาตถามชิ่งไปถึงก้าวไกลนิดนึงแล้วกันนะอาจารย์อาจารย์มองว่าสมมุติถ้ามีการเลือกตั้งรอบใหม่นี้เนี่ยฐานเสียงของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยยังจะเป็นฐานเสียงเดียวกันไหมฮะจะดึงกันเองไหมฮะอาจารย์
ดึงกันเองอยู่แล้วบางคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะไม่ไม่ใช่เฉพาะก้าวไกลและเพื่อไทยที่ดึงกันเองนะคะก้าวไกลก็ดึงกันเองกับประชาธิปัตย์ นะคะเพื่อไทยเองก็อาจจะดึงกันเองกับไทยสร้างไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์
อ๋อ
ดังนั้นดังนั้นมันดึงกันเองหมดอยู่แล้วค่ะแล้วตัวเนี้ยโจทย์ตัวเนี้ยเป็นโจทย์ที่สำคัญมากของเพื่อไทยนะคะคือเดิมในอดีตเนี่ยเพื่อไทยประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในการเลือกตั้ง
ครับ
สี่ห้า ครั้งเพราะเพื่อไทยเล่นอาจจะบอกว่าไงคะสู้ในศึกเลือกตั้งเนี่ยในในหมากของตัวเองในกระดานของตัวเองเล่นอยู่ฝั่งเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีประชาธิปัตย์มีภูมิใจไทยนะคะมีพรรคเล็กอื่นๆเนี่ยซึ่งไม่เคยต่อสู้กับเพื่อไทยได้เลยแต่ในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีพรรคที่สู้สู้เพื่อไทยในเกมของเพื่อไทยเองแล้วก็มีก้าวไกลอย่างที่คุณออฟพูดมาเนี่ยเขามีหมากมากกว่านั้นคือเขามีหมากของการต่อสู้ในกระบวนการรัฐสภาคือหมากของการเสนอกฎหมายที่อาจจะเข้าเข้าตาคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เพื่อไทยยังยังไม่ได้สู้ในในหมากนี้แต่ว่าในหมากของตัวนโยบายตัวบุคคลนะคะแล้วก็กระสุนเนี่ยภูมิใจไทยก็มีพลังประชารัฐถ้ายังอยู่ก็มีนะคะพรรคใหม่ที่อาจจะตั้งมารองรับก็มีพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์ก็มีดังนั้นภูมิทัศน์ทางการเมืองของพรรคการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อืม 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 ครับครับถ้าอย่างนั้นอยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ปฏิกิริยาของหลายๆท่านที่นักข่าวไปถามเรื่องกรณีคุณอุ๊งอิ๊งหน่อยนะครับอย่างคุณอนุทินเมื่อวานนี้ดูโอเพ่นมากเลยฮะบอกโอ้ยเป็นนายกได้ในอนาคตหรือว่าบิ๊กป้อมวันนี้ก็บอกว่าเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยว่ากันท่าทีของสองท่านนี้ซึ่งอยู่ฝั่งรัฐบาลด้วยออกมาไม่ค่อยลบเท่าไหร่อาจารย์มองยังไงฮะ
จริงๆก็เป็น ก็มองปกตินะคะคือ ก็ถูกแล้วก็ให้เลือกตั้งใหม่ค่อยเลือกตั้งให้ผลออกมาแล้วค่อยว่ากันนะคะคือคือดิฉันคิดว่าถ้าถ้ามองในแง่ตรงไปตรงมาเนี่ยนี่ก็คือเป็นสปิริตของนักการเมืองที่ดีนะคะก็คือให้การแข่งขันให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะคะจะชอบหรือไม่ชอบเอ่ออันนี้มันไม่ใช่การสืบทอดคายน้ำลายทางการเมืองนะคะอเมริกาก็มีมีเรามีฮิลลารีคลินตันนะคะมีบิลคลินตันมีบุชพ่อบุชแม่เป็นบุชพ่อบุชลูกดังนั้นนี่เป็นเรื่องปกติทางการเมืองซึ่งดิฉันก็คิดว่าการที่คุณอนุทินหรือว่าพลเอกประวิตรออกมาแสดงท่าทีเปิดกว้างแบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะแล้วก็ก็คิดว่าสังคมก็ควรจะ
อืม ครับ อืม
ควรจะเปิดรับมาค่ะไม่ใช่มองว่าอันนี้เป็น
อืม
เป็นการสืบทอดทางการเมืองแต่อย่างใดก็ต้องลองกันคุณคุณอุ๊งอิ๊งมาในแง่นึงอาจจะเป็นผลลบก็ได้จะมีคนที่
อืม
ไม่ชอบก็ไปตัดสินใจกันในการเลือกตั้ง
ครับแต่ว่ามีบางคนอย่างคุณแรมโบ้อีสานอย่างเงี้ยฮะคุณเสกสกลอย่างเงี้ยหรือว่าคุณเทพไทยที่เป็นอดีตประชาธิปัตย์ที่ออกมาค้านกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดแบบเดิมๆถึงขั้นว่าอุ้ยถ้ามันเป็นแบบเดิมเดี๋ยวจะมีรัฐประหารอะไรอีกนะทำไมสองท่านนี้ถึงค้านอย่างสุดตัวอะไรไหนเขากลัวอะไรหรือว่ามันมีอะไรเป็นนัยยะครับ
ค่ะ คือบางคนอาจจะอาจจะมองลึกไปกว่านี้ซึ่งดิฉันขอลองอ่านใจนะคะบางคนก็อาจจะมองว่าภูมิใจไทยกับพลเอกประวิตรเนี่ย ในที่สุดแล้วอาจจะมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าก็ได้ดังนั้นก็เลยเปิดกว้างอันนี้ก็เป็นหมายถึงว่าเป็นความเป็นไปได้นะคะ
โอ้ ครับ
ส่วนประชาธิปัตย์กับฝั่งคุณแรมโบ้เนี่ยก็คือคงเป็นฝั่งที่ไม่สามารถที่จะมาประสานพันธมิตรกันได้แน่อ่าแล้วก็ถ้ามองอีกแง่นึงเนี่ย
ร่วมกันได้ อืม
ประชาธิปัตย์กับพรรคของคุณแรมโบ้ก็คืออะไรรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะก็จะเป็นพรรคที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือพูดง่ายๆว่าเป็นขั้วตรงกันข้ามที่โอกาสที่จะมาร่วมเนี่ยเป็นไปได้น้อยดังนั้นก็ออกมา
อืม
มีอาการมากกว่ามากกว่าคนอื่นเล็กน้อย ค่ะ
ครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วพอพอเราเห็นคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งนามสกุลชินวัตรเนี่ยได้ประกาศตัวออกมาแบบนี้กลายเป็นว่าภาพจำของตระกูลชินวัตรคนก็เริ่มกลับมาพูดถึงอีกแล้วนะครับเรื่องของคุณทักษิณเองก็ดีเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์เองก็ดีโดยเฉพาะวิกฤตทางการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาที่ทั้งสองท่านเนี่ยต้องออกจากประเทศไปอาจารย์คิดว่าทำไมภาพหรือว่าสิ่งที่คนพูดถึงระบอบทักษิณหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่เคยหายไปจากสังคมไทยเลยอาจารย์
คือจริงๆแล้วในแง่หนึ่งต้องบอกว่าการเมืองช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ตั้งแต่มีการเลือกตั้งปี สี่สิบสี่ ครั้งแรกที่ไทยรักไทยขึ้นมานะคะแล้วก็ สี่สิบแปด ที่แลนด์สไลด์จริงๆ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เสียงเนี่ยความขัดแย้งและการแบ่งขั้วทางการเมืองที่เราเรียกว่า
ครับ
polarization เนี่ยก็วนเวียนอยู่กับอยู่กับต้องบอกจริงๆว่าเป็นคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือทหารดังนั้น กระแสทั้งหลายเนี่ย ดิฉันคิดว่ามันก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นการกลัวผีทักษิณแล้วก็กลายเป็นกลัวตระกูลชินวัตรทั้งทั้งตระกูลด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ความกลัวตรงนี้มันมัน based on มันคือมันตั้งอยู่บนฐานความจริงที่ว่า ไม่ว่าคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์จะไม่อยู่ในประเทศแล้วแต่ตัวฐานคะแนนที่เป็นที่มั่นน่ะนะคะของของเพื่อไทยเนี่ยมันยังอยู่เหนียวแน่นนะคะ
ครับ
ดังนั้น ในในแง่นี้อย่างที่บอกอะค่ะเลือกตั้งครั้งหน้าต่อให้ยังไงก็ตามจะจะเชียร์หรือไม่เชียร์เพียงเพื่อไทยก็จะยังมาเป็นอันดับหนึ่งแต่จะมากน้อยแค่ไหนดังนั้นมันจะกระทบ
อืม
ต่อพรรคการเมืองอื่นๆกระทบการขึ้นสู่อำนาจทางการเมืองของคนอื่นๆค่ะ
อืม ครับ